สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องโกชาทีวีกันอีกแล้วนะคะ พบกับเกมที่มีชื่อว่า Apocalypse อะไรวะ Apocalypse Runner นะคะ Apocalypse ที่แปลว่าวิบัติ ว่าภัยพิบัตินั่นแหละ แล้วก็ Runner คือนักวิ่ง นักวิ่งหนีภัยพิบัติอะไรอย่างนั้นนะคะไปกันตัว อันนี้ก็จะเป็นเกมพวก เกมวิ่งเป็นเกมวิ่งแบบวิ่งอ่ะวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ มันอยู่ในหมวด อะไรนะ วิ่งไม่สะดุดใน Google Play Store Google Play Store นะ Google Play Store นั่นแหละค่ะ ถ้าอยากจะ ค้นหาแล้วก็เดี๋ยวจะมีชื่อเกมที่คลิปเลยนะคะ คลิปรอนะคะที่รอลิงสิ ชื่อเกมที่คลิปนะคะวันนี้ก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ โอ้ย โอ้โห มันเร็วมาก มันเกิดขึ้นเร็วมาก มันเกิดขึ้นเร็วมากทำไมวิ่งเร็วจังวะเอ้ยช้ากว่านี้ไม่ ช้ากว่านี้ไม่ได้อะมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย เป็นแค่เริ่มต้นทำไมมันเร็วขนาดนี้วะทำไมไม่ช้าๆเหมือนเกมพวก Subway อะไรอย่างงี้ พวก Subway เริ่มต้นก็ ไอ้นี่ละ เริ่มต้นมันก็ ช้าๆแล้วไอ้นี่ยา โอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วมากเอ้ยตามมาทันยา โอ้ยาโดด โอ้ยได้เท่าไหร่195เดี๋ยวลั่นไปต่อเลย โดดโดด โดดสิไปจื้อยื้อ โอ้ยหัวร้อนเลย ฮ่า อีไม่ บ้า ยาฉันต้องให้แต่มึงก็โอเค100พอ300ก็ได้200ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกระแทก ไอ้นั่นตายโอ้ยไม่นะเย็ดแม่ โอ้ย สติ สติเว้ย ยุบหนอพองหนอ วิ่งหนอโดดหนอวิ่งหนอโดดหนอโดดวิ่งหนอโดดหนอโดด โดดอย่าชนขอบ ผมไม่น่าพูดเลย สไลด์มาเลยสไลด์ชิวนะนี่ มึงชิวแต่กูไม่ชิวละสิ โอ้ยคุณชิวแต่ฉันไม่ชิวละสิ โดดเนาะวิ่งเนาะโดดเนาะวิ่งเนาะโดดเนาะวิ่งเนาะโดดเนาะวิ่ง โอ้ยมันมีของเสียบอีกฮ่าโอ้ยฮ่า fuck you very much fuck you either fuck fucker you fucker now you fucker โดด โดดเนาะโดดเนาะเอ้ยยาตั้งเกือบเมื่อกี้เกือบเลย โอ้ยโดดโดดนี่นี่นี่เทพโอ้ยนี่เกือบตกแล้วไม่น่า อย่ามีของเสียบเพ้อ นี่มานะของเสียบเอ้ยจ้า เต็มเต็มเลยอะ โอ้ยเย้แม่มึงอย่า โอ้ยโดดไป นอนโดดเนาะยุบเนาะ ไม่ใช่ วิ่งเนาะโดดเนาะวิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันหัวร้อนอย่างนี้วะเล่นไปหัวร้อนไปโอ้ยกูจะเป็น Ghost Rider หัวร้อนกูเป็น Ghost Rider โอ้ยจะแทงแล้ว ต้องมีสติวิ่งโดดต้องไปไกลให้ได้ I'm หัวร้อน I'm a Ghost Rider I'm Ghost Rider นะคะ โดด จุ๊บเนาะจุ๊บโดดโดดเอ้ยจื้อเอ้ยนี่โดดสูงเลยเป็นไงล่ะนักกระโดดสูงน่ะ อ้าว กระแทกอีกเอ้ย กำลังจะหัวเราะขนาดนี้นะ เหนื่อยเว้ย โดดได้ชุบนี่นี่นี่ปัก เมื่อโลกนี้เกิดสึนามิ เราอธิบายเกมนี้แบบ มั่วสัตว์นะคะแบบมั่วมาก จะอธิบายเกมนี้แบบมั่วมาก วันหนึ่งได้มีชาวบ้าน วิ่งมาไม่ใช่ถ้าเกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายคนหนึ่งหนีรอดมาได้เขาต้องวิ่งป่าฝ่าดงกระโดดข้าม ร่อง กระโดดข้ามร่องเพราะว่าที่นี่นั้นมันเป็นเกาะลอยฟ้านะเขาก็ต้องวิ่งกระโดดเกาะข้ามเกาะไปเรื่อยๆนะคะ นี่วิ่งเก็บอะไรก็ไม่รู้นี่โดดสูงเป็นไงเขากีฬากระโดดสูงด้วย ตอนเขาเชี่ยมเขาก็เป็นนักกีฬาโดดสูงมาก่อนเขาถึงได้โดดสูงขนาดนี้ไม่โอ้โหปีกด้วยนี่กูเป็นตัวอะไรว้ายเฮ้ยแม่เกือบแล้วอย่า อย่ากูบินได้อีก วิ่งกระแทกอะไรตา โอ้ย300 300 300 307โอ้ฉันเป็นนักกระโดดสูงแล้วฉันก็เป็น นักวิ่งที่หนึ่งของโรงเรียน นายนี่เป็นนักวิ่งแล้วก็นักกระโดดสูงของโรงเรียนนะครับถึง ได้ หนีสึนามินี่เหมือนจะเป็นสึนามินะวิ่งไล่ขนาดเนี้ย หนีสึนามิมาอย่างเฉียดตายมากปับ พอเราจะเลิกเราจะตั้งใจกระโดดเหมือนรอบที่แล้ว นี่ อีปัก ว่าเลยต้องร่วงแถวนี้ โอ้ยเลยพวกที่เล่นกันเยอะได้ไงคือ เปิดสกอร์เจอคือบางคนเล่นเป็นแสนสกอร์เลยนะคือไม่รู้เล่นไปได้ไงแค่นี้กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่ถึง100 เมตรกูก็จะตายอยู่แล้วดูมันวิ่งกันได้ไงวะ มีปีกก็เถอะแต่แม่งปีกมันจะโผล่มาบางเวลานั่นแหละ ทำไงปีกโผล่วะ เฮ้ยอย่า กระแทก โอ้ย ไอ้บ้าหัวร้อนชิบหาย อย่าฉันต้อง อีหมีควาย อีควายถึกอีหมีควายอีดำ แม่งมีตัวถัดนั่นเลยว่ะโอ้โหเกือบแล้วมันรอบนั้นนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วจุ้ย บินได้แล้วตาย อีดำบินได้ อีดำบินได้ไอ้ดำบินได้ อันนี้ไม่ใช่คนไทยบินได้ไอ้ดำบินได้ ไอ้ดำดำได้ ไอ้ดำโดดน้ำได้ อุ้ยจ้ะนี่กระแทกอีกแล้วความสุข ไหนเราจะวิ่งอุ้ยสไลด์มาเลยจ้ากูสไลด์กูเก่งจ้าเก่ง แต่ไอคนบังคับนี่ โคตรไม่เก่งเลยโคตรเสียสติ โคตรไม่มีสมาธิ โอ้โอ้แม่งกระโดดข้ามหินได้โอ้ยเย็ดแม่อุ้ยดีใจปาก โอ้ยกระโดดมาโดนหินอีก ตั้งใจ200กว่าแล้ว ไหนเราจะปล่อยให้มันวิ่งดูก่อนนะแล้วเรากระโดดเราจะเป็นไงฟลืบ พุ่งลงน้ำพุ่งลงน้ำ โดดตั้งใจเล่น วิ่งหนอโดนเนาะวิ่งหนอโดนเนาะว้ายอย่า หัวร้อน กูเป็นโกดไรเดอร์จะเป็นโกดไรเดอร์แล้วว้าย ไม่ใช่หัวร้อนเลยแม่งตัวจะร้อนทั้งตัวเป็นโกดไรเดอร์แล้วนี่ เดี๋ยวแค่มอไซค์ที่กูยังไม่มีเนี่ย เดี๋ยวขี่มอไซค์รอบเมืองเลย โกดไรเดอร์ต้องโชว์สิ ใช่ไหม อุ้ยเกือบมือ ไอ้ เจ็บแม่อะไรของมันเดี๋ยวจะโชว์แมนเลยเฮ้ยเฮ้ย โชว์แมนเลย ปากนี้เป็นไงเป็นไงฉันคือจิงโจ้ นี่บินได้ด้วยกางปีกนี่เป็นไงเป็นไงเมฆไปล่ะฮะ ท่าเดิมไว้ เอาตูดกระแทกหิน โอ้ยมีแต่บ้างนะ ท่าเดิมเลยอะ หัวร้อนเว้ย หัวร้อน is coming มัน coming แล้วมัน coming แล้วมันมาแล้ว น้ำอะนะดับหัวร้อนใช่ไหม ไม่ต้องก็ได้ค่ะ นี่หัวร้อนกลายเป็นจะพุ่งจะระเบิดออกมาได้ทุกอย่างอย่างกับภูเขาไฟอะนี่ หัวร้อนหัวร้อนยิ่งกว่าละวายไง โอ้ยโอ้ยเสียว โอ้ยโอ้ยแทงเสียวเลย กูไม่ได้ตามไปจนมองทันขนาดนั้นนะเว้ยอ้าย รอบท้าย รอบท้ายรอบท้าย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ว่าแล้วต้องตก ไอ้ ไม่รอบสุดท้ายก็เล่นรอบนึงขอเล่นอีกขอเล่นอีกรู้สึกมันถึงจะหัวเราะก็เถอะแต่แม่งมันลุ้นดีอะ ไอ้ ใครอยากโหลดมันก็เล่นมาได้เลยใครอยากเล่นก็โหลดมาเล่นได้มันชื่อเกมว่าอะไรวะอะไรวะอะไรอะไรวะ อะไรวะรัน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 เนอร์ มันนักวิ่งวิบัติอะไรเนี่ย นักวิ่งหนีภัยพิบัติอ่ะเออนั่นแหละ Average runner โอ้ย I'm the winner ถ่ายสักทีถ่ายนานเลยสิเว้ย ห่างหายไปนานมากแล้วต้องคลิปนี้ยาวเลยค่ะ ยาวเลยค่ะยาวเลยยาวเลยแต่ไม่ยาวมากหรอก โชว์ความไม่ในเล่นเกม นี่ไงเกือบตกแล้วแต่ไม่ตกนี่เขาไม่เว้ย ชวาบชวาบ ปัก เต็มเต็มอะ วงวาน โอ้ย สกอร์สูงสุดก็500นะจ๊ะ เย็ดแม่โอ้ ตั้งสติรอบนี้ โดด โอ้ สวยอะเมื่อกี้แม่งกระแทกแล้วแม่งไม่กระแทกปึ๊กแล้วขึ้นมานอนข้างบนจ้า เสร็จแล้วขึ้นมานอนข้างบนนี้ ทำไมแม่งมันต้องเร็วขนาดนี้ด้วยวะ เอาช้าๆเหมือนพวกเกมซับเวย์เกมอะไรอย่างนี้ได้เลยเออเย็ดแม่บ้าเอ้ยเย็ดแม่โอ้ยเย็ดแม่ เย็ดแม่โอ้ย เออ หัวร้อนแล้วนี่ หัวร้อนแล้วนี่ โอ้ย หัวร้อนแล้วนี่เย็ดแม่ ใครสร้างนี่ใครสร้างเกมนี้นะ ฮะ ไอ้ บ้า เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่ใครสร้างเกมนี้กูสั่งให้ตายเลยฮะ กูสั่งให้ตายเลย กูพูดได้ไม่เป็นอะ แต่ก็ชอบ พูดบางเวลา เดี๋ยวไล่บินนอนไม่บินเลยเดี๋ยวบิน เดี๋ยวบินเลย ดี๋ยวกูห่อเลยคนไทยบินได้ คนไทยบินได้ ค่อย <laughs> น้องจะพาบินน้องจะพาไอ้ดำบิน น้องจะพาไอ้ดำบินนะครับ นะคะค่ะสิน้องจะพาไอ้ดำบินนะคะนี่บินเลยโดดโดด แล้ว บินบินโดดโดดชื่อนี่เป็นไงเป็นคือเอ้ากระแทกอะไรตายอ่ะ ตายไม่รู้สาเหตุมาก What fuck fuck เย็ดแม่ไอหาทำลูกพูดเย็ดแม่จังเลยว่าติดมันติดแล้วอ่ะ โอ้ย เฮ้ยไอ้ กูบินทันนี่บินทันนี่ ไอ้บินทันแต่กูหลบเสี้ยนน้ำไม่ได้โอ้ยหายหัวร้อนยิบหายกู The Flash มึงยิ่งกว่า The Flash เองนะเว้ย วิ่งเร็วกว่า The Flash มึงนี่แหละไอ้ ถ้ามึงจะเป็นวิ่งดีเด่นของงานนี้ เต็มๆถ้ามึงจะเป็นนักวิ่งดีเด่นขนาดนี้นะ ว่าถ้าสึนามินี่อีนี่คงจะรอดแน่นอน โอ้ถ้า หากโลกแตกจริงๆไอ้นี่คงจะ รอด มาถึงผู้สร้างเกมเนี่ยนะอาจจะแบบถ่ายทอดชีวิตตัวเองแบบเป็นนักวิ่งของโรงเรียนเป็นนักกระสูงเป็นนักบินด้วยสินะแม่งถึงมีขนาดนี้ ปักเต็มเต็มจู ไอ้ พอ ยาวหน่อยยาวยาวยาวพอ รอบสุดท้ายรอบนี้รอบสุดท้ายแน่นอนรอบสุดท้าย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  ต้องมันเลยเว้ยเฮ้ยโดด เฮ้ยมีไว้โดดนี่มึงนี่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 กูบิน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  หล่นลงมาตายเลยยึดมีโอ้ย โห พอกันที่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเกมนี้ มันอยู่ในหมวดไหนวะหมวดฮอนเหรอเกมได้ที่รถละเกมออนไลน์ ไม่ออนไลน์ พร้อมยังยิงไม่มันเป็นเกม หัวร้อนแน่นอน เกมอะไร ก็ยามเล่น วิ่งไม่สะดุด วิ่งไม่สะดุดแต่กูสะดุดหลายรอบมากไอ้ห่าเอ้ยไหนว่าวิ่งไม่สะดุดอะสะดุดหลายรอบมากหาไอ้เกมพวกแม่งมันต้องสะดุดเดี๋ยวทำไมว่าวิ่งไม่สะดุด กูเล่นวิ่งสะดุดอยู่ดีแหละสะดุดของสะดุดหินสะดุดหาก็ไม่รู้ ควรจะเปลี่ยนหมวดไฟไม่ใช่วิ่งไม่สะดุด ไป แล้วนะคะบ๊ายบาย